สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนเดินทางด้วยรถโดยสารนะครับ เพื่อไปวัดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเส้นทางเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นที่ถนนสุขสวัสดิ์ เขาเรียกว่าบางปะแก้วนะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆจะเดินทางต้องมาที่นี่นะครับ บางปะแก้วนะครับ นี่ทุกคนผมจะมาขึ้นรถตู้ตรงนี้นะครับ เป็นรถตู้เขาเขียนว่าหน้ารถว่าสมุทรสงครามนะครับ รถตู้คันนี้ก็จะ ผ่าน สมุทรสาครก็คือมหาชัยด้วยนะครับ แต่เขาไม่เข้าในตลาดนะครับ แล้วก็จะไปถึงแม่กลองนะครับ ก็คือสมุทรสงครามนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ระหว่าง ถนนสุขสวัสดิ์ 18 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ หรือที่เขาเรียกกันว่าบางปะแก้วนั่นแหละครับ ทุกคนมากันได้นะครับ นี่มาขึ้นรถตู้ตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนรถตู้ก็จะจอดอยู่นะครับ กรุงเทพสมุทรสงครามนะครับ เราก็ดูว่าคันไหนจะออกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมขึ้น มานั่งบนรถตู้แล้วนะครับ วันนี้ได้นั่งรถตู้คันใหญ่นะครับ ก็จะมีคันเล็กๆ แล้วก็คันใหญ่นะครับ แล้วแต่เราจะ ถูกคิวคันไหนนะครับสำหรับรถตู้ นี่ครับเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับ ผมออกจากโน่น 11 โมง กว่าๆนะครับ ก็มาถึงเที่ยงนะครับ ไม่ไกลมากนะครับ จากบางปะแก้วนะครับ นั่นมองเห็นอยู่นะครับ วัดกาหลงนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ เข้าไป ก็ประมาณ1 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ วัดกาหลงกราบนมัสการหลวงพ่อสุดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นั่นนะครับ เข้าไปก็ ประมาณ 20 บาทนะครับ นั่งวินเข้าไป ขากลับนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจะกลับยังไงนะครับ รถตู้ที่ผม นั่งมาเมื่อกี้ จะไปถึงแม่กลองนะครับ ก็คือสมุทรสงครามนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องเอาเบอร์โทรรถตู้นะครับ เอาเบอร์โทรรถตู้ที่ เขาเรียกว่าคิวแม่กลองนะครับ จดไว้เลยนะครับ เพราะว่า ขากลับ เราต้องโทร บอกรถตู้นะครับ ว่าเรารออยู่ที่หน้าวัดกาหลงนะครับ เพราะว่าเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ขากลับ จะไปรอรถตู้ที่โน่นนะครับคือนัดกับเขา เขาก็จะแวะมารับนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะรอเรียกเขาจะไม่รับนะครับรถตู้ เดี๋ยวจะไม่มีรถกลับนะครับ นี่ครับ ป้ายวัดวัดกาหลงนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งวินตรงนี้นะครับ เข้าไปยังวัด นั่งมอเตอร์ไซค์มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา ก็ประมาณ กิโลหนึ่งครับ20 บาทนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปว่า ราคารถตู้นี้70 บาทนะครับ นี่สร้างใหม่นะครับ ผมมา เที่ยวก่อนยังไม่เห็นนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่นี่เสร็จแล้ว นี่ครับวิหารภปรหลวงพ่อสุดนะครับ ด้านในก็จะเป็นรูปหล่อของ พระครูสมุทร ธรรมสุนทรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อสุดนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่แดงนะครับ นี่ครับเป็นคาถาหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ โทวิตตวา มหาวิโร โทรันโต มลมัตตะโน โทวิตตวา นะปาปัง โทตัก เกสังนะมามิหังนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นประวัติของพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อสุดนะครับ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นประวัติวัดกาหลงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรูปหล่อองค์ใหญ่นะครับของหลวงพ่อสุดนะครับ
ฮัลโหล หาง
หาง อาโน่กระโดดขึ้นได้เหรอ ฮะ
เป็นหลวงพ่อสุด วัดกาหลงองค์ใหญ่นะครับ นี่ครับวัตถุมงคลอยู่ตรงนี้นะครับของทางวัดนะครับนี่ เหรียญนี้ 3,000 นะครับ ลาภผลพูนทวี โอ้นี่ 2,563 นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นเนื้อเงินนะครับ 2,563 เหมือนกันนะครับนี่ 7,000 นะครับเสือคู่พิเศษ 2นะครับ1 มกราคม 2563 นะครับ แล้วก็มีเหรียญแอปเปิลนะครับนี่ อันนี้ 2,566 นะครับ 2,000 นะครับเหรียญแอปเปิล ก็มี เหรียญแอปเปิล2หลวงพ่อสุดนี้ 3,000 นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็มีลงยานี้ก็ 3,000 นะครับ 3,000 นี่ ส่วนด้านบนก็ลงยานะครับก็ 4,000 นะครับ เหรียญแอปเปิลนะครับ มาด้านนี้ เป็นเหรียญสรงน้ำพิเศษนะครับ 1,000 นะครับ แล้วก็ 3,000 ก็มีนะครับ อยู่ที่เนื้อนะครับอยู่ที่เนื้อ ด้านล่างนี้ 1,000 นะครับ ส่วนตรงนี้ 3,000 นะครับ ส่วนด้านบนนั้น 2,000 แล้วก็ ที่มีกล่องนั้น 40,000 นะครับ แล้วก็มีเหรียญสี่เหลี่ยมหน้าเสือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อทองคำนะครับ ที่ระลึกสมโภชพระอาราม200 ปีพุทธศักราช 2567 นะครับ นี่ครับ นี้ 70,000 นะครับ แล้วก็มี 75,000 นะครับ นี่ก็ 75,000 นะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่เนื้อทองคำสวยมาก นี่ปีล่าสุดเลยนะครับ67นะครับ นี่ครับปิดตาปี38นะครับ
แต่เป็นของหลวงพ่อยนต์สร้าง
อ๋อหลวงพ่อยนต์สร้างนี่องค์เท่าไหร่ครับ
ปู่ไม่ใช่หลวงปู่
นี่องค์เท่าไหร่ครับ
200
200นะครับนี่ เป็นของทางวัดเหมือนกันนะครับแต่เป็นของหลวงพ่อยนต์ใช่ไหมครับ และนี่ มีเป็นชุดนะครับ3เหรียญนะครับ ที่ระลึกกฐินนะครับ ปี 2500 อันนี้พศอะไรครับ
ปีที่แล้วปี66
อ๋อปี66นี่ชุดละพันนะครับ ชุดละพัน ได้3เหรียญเลยนะครับชุดละพัน นี่เหรียญแอปเปิลก็มี500 300นะครับ นี่ปี67นะครับ
อันนี้67
ก็เป็นเหรียญสแตมใช่ไหมครับเหรียญสแตมล่าสุดนะครับก็มี
ใช่
2,000 1,000 นะครับอยู่ที่เนื้อ นะครับ ถ้าเนื้อธรรมดาก็200นะครับ ถือว่าเป็น ของปีล่าสุดนะครับเหรียญสแตมป์นะครับ นี่รุ่นอะไรครับ
นั่นก็ยันหน้ายันหลัง
อ๋อยันหน้ายันหลัง
พ่อยนต์สร้างเหมือนกัน
หลวงพ่อยนต์สร้างนะครับนี่200นะครับ อันนี้เหรียญละ100นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ แล้วก็มีเสือมหาอำนาจเป็นเนื้อเงินนะครับ500นะครับ เป็นเนื้อธรรมดา
นวะมันเป็นนวะ
เนื้อนวะนี่300นะครับ นี่เนื้อทองแดงเลยครับ
ทองแดงลมดำ
ทองแดงลมดำ100นี่ก็100นะครับ เสือก็อยู่ที่เนื้อนะครับถ้าเนื้อเงินก็จะราคาสูงหน่อยนะครับนี่ มาตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้อนะครับนี่100นะครับ นี่ก็100นะครับ นี่100เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ก็100นะครับ นี่เป็นรูปหัวใจนี่ก็100นะครับ สาลิกาเงินทองก็200นะครับ มีตะกรุดก็ดอกละ200นะ นี่ก็มี ผ้ายันนะครับผ้ายัน100นะครับยันตะกร้อนะครับมีสีขาวกับสีแดงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นี่ก็100นะครับ นี่ครับมีรูปหล่อหลวงปู่ หลวงพ่อสุดนะครับ นี้ 4,000 นะครับ องค์ใหญ่นี่ 9,000 นะครับสวยมากนะ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้เช่าเหรียญนะครับเป็นเหรียญแอปเปิลนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นเหรียญสแตมป์นะครับ เดี๋ยวจะลง ในชุมชนนะครับใครสนใจอยากเช่าบูชาต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่เช่ามา3เหรียญเองนะครับ3เหรียญ ใครทักก่อนก็ได้ก่อนนะครับ วัตถุมงคลถ้าเพื่อนๆมาก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับ วัตถุมงคลของ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับ อยู่ด้านนี้นะครับ เช่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือเพ่นน้อยนะครับเนื้อเงินพ.ศ. 2521 นะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือเพ่น 17A เนื้อนวโลหะพ.ศ. 2517 นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะ ลำดับการสร้างเหรียญและวัตถุมงคลนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นชัดไหมครับจะเป็นภาพสะท้อนหน่อยนะครับ ก็จะมีเหรียญรุ่น1ปี 2506 นะครับนี่ เป็นเหรียญรุ่นแรกที่หลวงพ่อสุดท่านจัดสร้างขึ้นเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ประชาชนทั่วไป ที่มาร่วมทำบุญในงานผูกพัทธสีมานะครับแล้วก็มีเหรียญรุ่น2นะครับ แล้วก็รุ่น3นะครับ แล้วก็มีรุ่น4นะครับรุ่น2นี่ปี 2507 นะครับรุ่นฐานโต๊ะนะครับ แล้วก็มีรุ่น 3 ปี 2514 นะครับรุ่น4ยอดนะครับ แล้วก็มีรุ่น เหรียญรุ่นที่4ปี 2515 นะครับรุ่นสังฆาติใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็หายากและราคาสูงนะครับถ้าใครมีก็ โอ้สุดยอดเลยครับนี่รุ่นที่5ปี 2516 นะครับรุ่นลายเซ็นนะครับ นี่ นี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดรุ่นปี 2517 นะครับ แล้วก็มา เหรียญหลวงพ่อปู่ วัดกระเช้า วัดกระสาขาว ปี 2519 นะครับ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อสุดปี 2519 นะครับ เป็นเหรียญ เสือหมอบ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อสุดวัดเสือคู่ พ่อสุดเสือคู่นะครับ เสือจำศีลนะครับ นี่ สร้างปีไหนเนี่ย ก็น่าจะปีอันนี้เหรียญธนาคารศรีนครสร้าง 2521 นี่ครับ แล้วก็มีตะกรุดโทน และตะกรุด108นะครับ จานมือนะครับ สมัยนั้นหลวงพ่อนี่จานมือเลยนะครับ หลวงพ่อสุด หรือว่าหลวงปู่สุดนะครับ ฮือฮาเผาพ่อสุดกระดูกไม่แตกหัก เก็บอัฐิในโลงแก้วนะครับนี่ครับ ที่เคยเป็นข่าวนะครับ อัศจรรย์ร่างหลวงปู่สุดเผาไม่ไหม้เทพเจ้าเสือเพ่นเฮียนนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อสุดพระอาจารย์ของตีใหญ่นะครับ ก็จะมีประวัติและก็ เรื่องเล่าต่างๆนะครับ และก็ วัตถุมงคลที่ หลวงปู่หลวงพ่อสุดเคยสร้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับสำหรับใครที่อยากได้วัตถุมงคลวันนี้ผมเช่ามา3เหรียญนะครับ เดี๋ยวคอย ติดตามที่ชุมชนนะครับ ใครไวก็ได้ก่อนนะครับ ก็ใครจะเดินทางก็ นั่งรถตู้มาแบบผมก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีรถส่วนตัวนะครับ หรือว่าถ้ามีรถส่วนตัวอยากลองนั่งรถโดยสารมาก็ลองมาได้นะครับ เริ่มต้นก็ นั่งรถตู้ จากบางปะแก้วนะครับ ราคา 70 บาทนะครับ ก็มาได้นะครับสำหรับใครที่จะ นั่งรถโดยสารมา กราบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ วันนี้ ผมขอเดินทางกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะ รัวๆเลย